บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุด วันที่ 20 มิถุนายน 2568 มี 6 ข้อนี้ครบ ได้เงินสด 200 บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม ใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วมี 6 ข้อนี้ครบ คุณจะได้เงินสด 200 บาทครับ เงินสดนี้โอนเป็นเงินสดเข้าในบัญชีธนาคารของคุณเลยนะ 200 บาท มาดูกันครับ ก็คือ 6 ข้อนี้เนี่ยถ้าคุณมีครบ จากนั้นเราจะพูดกันถึงว่าวิธีที่คุณจะได้รับเงิน 200 รับผ่านช่องทางไหนนะครับ เริ่มต้นด้วยข้อที่ 1 นะครับ ข้อที่1เนี่ยคุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ โดยคุณต้องลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบบัตรผ่าน และก็ยืนยันตนผ่านครับ ซึ่งเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะ รุ่นใหม่ก็คือรุ่นที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยคือเป็นรุ่นที่ ไม่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์เป็นรุ่นที่ใช้บัตรสวัสดิการ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเขายกเลิกบัตรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนั้นเนี่ยคือรุ่นเก่านะ รุ่นใหม่คือรุ่นที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ โดยคุณจะต้องทำการลงทะเบียนครับ แล้วผ่านตรวจสอบผ่านยืนยันตนผ่านนะ ข้อสำคัญสุดคือการ ยืนยันตัวตน ซึ่งมีการเปิดยืนยันตนแล้วปิดไปแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ทัน ในช่วงในที่ปิดยืนยันตนไปนะครับ ในปีที่แล้วเนี่ยก็จะไม่ได้ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ต้องเป็นกลุ่มคนเดิมครับที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นั่นเอง นะนี่คือข้อที่ 1 ครับ สำคัญมากนะข้อนี้ ต่อไปครับข้อที่ 2 ครับ คุณต้องเป็นคนที่ไม่ได้ทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามที่ผมได้เคยบอกทุกท่านครับว่าในเดือนมิถุนาเนี่ยมีกลุ่มคนที่โดนทำผิดกฎ และมีกลุ่มคนที่โดนนะครับ มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย5กลุ่มคนนะครับ ผมสรุปให้คุณเข้าใจง่ายๆในคลิปนี้เลยละกันนะ คุณจะได้ไม่ต้องไปดูคลิปนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยตอนข้อนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำผิดกฎการใช้สิทธิบัตรสวัสดิการผมเอาแบบเร็วๆนะ คนที่ทำผิดกฎการใช้สิทธิบัตรสวัสดิการเนี่ยหลักๆแล้วนะครับ จะเป็นคนที่ นำสิทธิบัตรสวัสดิการเนี่ยไปแลก เงินสด ผมเอาแบบไวๆนะ แลกเงินสด การที่คุณเอาบัตรสวัสดิการไปแลกเงินสดเนี่ยคือคุณจะโดนยกเลิกบัตรคือการทำผิดกฎนะครับ ไม่ควรทำแลกเงินสด แล้วก็ซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อใช้ เงินผิดชนิด ใช้เงินผิดชนิด ใช้เงินผิดชนิดก็คือเงินซื้อสินค้าเนี่ยคุณเอาไปเดินทางเงินเดินทางมาซื้อสินค้าเงินก้าหุงต้มเอามาซื้อสินค้าอย่างเงี้ยไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ การทำอย่างนั้นเนี่ยคือการทำที่ผิดนะครับ ซึ่งก็คือผิดกฎ แล้วก็ซื้อในกลุ่มสินค้าที่ห้ามซื้อ เช่นซื้อสุรา บุหรี่อย่างเงี้ย นะครับ เนี่ย ยาสูบอะไรเงี้ยเนี่ยสินค้าที่ห้ามซื้อสุราไม่สามารถซื้อได้ คุณไม่สามารถนำสิทธิ์บัตรสวัสดิการไปซื้อสุรากับซื้อบุหรี่ได้ ถ้าคุณซื้อสิ่งเหล่านี้นะครับ คุณถือว่าทำผิดกฎ นะครับ การใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการรัฐแล้วอีกอันนึงนะครับก็คือฝากบัตร ฝากบัตรกับร้าน ก็คือฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไว้กับร้านค้าอันนี้ก็ผิด คุณไม่สามารถฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งปัจจุบันคือบัตรประชาชนนะครับไม่ควรเลยไม่ควรฝากบัตรประชาชน ของคุณไว้กับใครนะซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแลกเงินสดใช้เงินผิดชนิด ซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อไม่ว่าจะเป็นสุราซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ ฝากบัตรไว้กับร้านค้าอันนี้คือการทำผิดกฎการใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งสิ้นคุณจะต้องไม่ได้ทำผิดกฎบัตรสวัสดิการเหมือนตามที่บอกตรงนี้ นะก็คือไม่เคยทำผิดกฎใดๆเลยครับที่ผมบอกมาทั้งหมดเนี่ย5อันเนี่ย คุณรอดหมดเลยก็คือคุณเนี่ยใช้ คุณไม่ได้แลกเงินสดคุณไม่ได้ใช้สินค้าผิดชนิดคุณไม่ได้ซื้อบุหรี่คุณไม่ได้ซื้อสุรา เบียร์เหล้านะครับแอลกอฮอล์คุณไม่ได้ฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้กับร้านค้าเพียงเท่านี้ครับก็ถือว่าไม่ได้ทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะทำให้คุณส่งผลให้ได้เงินตรงนี้ได้นะครับนี่คือข้อที่2นะ เราไปต่อเนื่องเลยครับก็คือในส่วนของข้อที่3ครับข้อที่3เนี่ยเคยได้เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่ เคยได้เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ก็คือรุ่น ที่เป็นบัตรสวัสดิการที่ใช้ปัจจุบันนะครับคือบัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ แต่ต้องได้ในเดือนปัจจุบัน หรือว่าคุณเนี่ยจะต้องได้ในเดือนก่อนหน้าเท่านั้นนะครับเพราะว่าหากว่าคุณได้เดือนปัจจุบัน ในเดือนก่อนหน้าเนี่ย สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือจะส่งผลให้คุณเนี่ย สามารถที่จะได้ ถ้าในเดือนปัจจุบันเนี่ยคุณได้สิทธิ์ก็คือตั้งแต่1มิถุนายนเนี่ยคุณได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการตามปกติแสดงว่าสิทธิ์คุณไม่โดนยกเลิกบัตรไม่ได้ทำผิดกฎการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการในข้อที่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็คุณเนี่ยเป็นการการันตีว่าเงินคุณเข้าแน่นอนถ้าเงินบัตรสวัสดิการแล้วคุณเข้าสามารถซื้อสินค้า300 บาท750 บาทเงินเดินทางแล้วก็เงินค่าหุงต้มได้ตามปกติอันนี้เนี่ยก็แสดงว่าบัตรคุณยังอยู่สถานะปกติอยู่ไม่โดนยกเลิกบัตรนะครับนี่คือข้อที่3ครับเคยได้เงินเข้าบัตรสวัสดิการและรุ่นใหม่ในเดือนปัจจุบันและหรือว่าเดือนก่อนหน้ามาก่อนนะ ข้อที่4ครับได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน13หลักให้เรียบร้อย การจะรับเงินสำหรับกลุ่มคนนี้ครับสำหรับ200 บาทเนี่ยอยู่ๆเนี่ยจะได้ไม่ใช่นะคุณจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนด้วยเพราะว่ารัฐเนี่ยได้กำหนดเงื่อนไขเอาไว้ครับว่าคนจะรับเงินตรงนี้ได้จะต้องทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อยดังนั้นครับหากว่าคุณยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนนี่คือโอกาสอันดีครับที่คุณจะต้องรีบผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อยแล้วเมื่อคุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็สบายใจได้ครับคุณก็จะสามารถที่จะ ใช้ได้รับเงินตรงนี้ได้ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยจะโอนผ่านอะไรใช่ไหมก็คือโอนผ่านบัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนดังนั้นคุณต้องจำให้ได้ครับบัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยคุณเอาบัญชีธนาคารไหนผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเพราะเงินเนี่ยจะทำการโอนเข้าสู่บัญชีธนาคารนั้นครับดังนั้นคุณต้องได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน13หลักให้เรียบร้อยเงินถึงจะเข้ากับคุณได้นั่นเองนะครับแล้วเมื่อเงินเข้าเนี่ยก็สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะครับนี่คือข้อที่4ครับได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน13หลักให้เรียบร้อย ข้อที่5ครับบัญชีธนาคารที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยที่ผมได้บอกต้องเป็นบัญชีที่ยังคงเปิดใช้งานในปัจจุบันต้องมีการเปิดใช้งานอยู่ไม่ใช่บัญชีเนี่ยคุณไปปิดออกไปอย่างนี้ไม่ได้บัญชีต้องมีการเปิดซึ่งวิธีการเช็คคือคุณสามารถโอนเงินเข้าไปดู โดยวิธีการที่คุณจะโอนเงินเข้าไปดูครับลองทำการกดโอนเงินเข้าไปครับจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ได้นะครับลองกด ก็ง่ายๆครับให้ใครก็แล้วแต่ที่มีบัญชีธนาคารออนไลน์เนี่ยให้เขากรอกบัญชีธนาคารออนไลน์ครับแล้วก็ทำการกด สั่งโอนได้ นะเมื่อเขาทำการกดสั่งโอนนะครับมันก็จะสามารถ ถ้ามันโอนปุ๊บแล้วมันขึ้นชื่อคุณแสดงว่าบัญชีคุณไม่ได้ปิดบัญชีคุณเปิดใช้งานอยู่ก็แสดงว่า โอนเข้าได้หรือจะลองโอนจริงก็ได้นะโอน1บาทอะไรแบบนี้คุณก็ให้เงินสดเข้าไป1บาทถ้ามันโอนเข้า1บาทเข้าได้ ก็แสดงว่า รัฐ ก็จะสามารถโอนเงินเข้าให้คุณได้นั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญคุณต้องเตรียมพร้อมเพื่อจะให้รัฐสามารถ เปิดบัญชีไว้ให้รัฐสามารถโอนเงินเข้าให้กับคุณได้โดยตรงครับนี่คือข้อที่5ครับ และข้อสุดท้ายสำคัญมากๆคือข้อที่6คือต้อง มีบัตรประจำตัวผู้พิการที่ยังไม่หมดอายุนะครับเพราะว่าเงินที่จะได้200ตรงนี้ให้สำหรับกลุ่มที่มีบัตรประจำตัวคนพิการเท่านั้นนะหากคุณไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการ200ตรงนี้จะไม่ได้จะได้สำหรับคนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการเท่านั้นครับถึงจะได้เงินตรงนี้ครับดังนั้นข้อนี้ก็สำคัญมากต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการที่ยังไม่หมดอายุครับจะได้รับเงินตรงนี้ได้ดังนั้นครับหากคุณ ไม่ใช่กลุ่มบัตรคนที่แบบตัวคนพิการก็ถือว่ายังไม่ได้เงินตรงนี้นะไม่เป็นไรครับก็ให้โอกาสกับคนอื่นไปก่อน ที่ในกลุ่มของผู้พิการนะเดี๋ยวคุณรอเงินอื่นที่จะมาอีก ในภายภาคหน้านะครับนี่คือ6ข้อนะถ้าคุณผ่านตามนี้ทุกอย่างนะครับก็รับไปเลยครับในวันที่20 มิถุนายนนะครับซึ่งในวันที่20 มิถุนายน เงินจะทำการโอนให้คุณเข้าสู่บัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน คุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนไว้กับบัญชีธนาคารไหนเงินจะทำการโอนให้คุณเข้าสู่บัญชีธนาคารนั้นครับ เมื่อเงินโอนเข้าแล้วคุณสามารถกดเป็นเงินสด200ตรงนี้ออกมาใช้ได้เลย นะครับก็พอเงินเข้าแล้วก็ใช้ได้ดั่งใจครับยินดีทุกท่านด้วยที่ได้รับเงินตรงนี้นะครับใครได้รับเงินตรงนี้แล้วนะครับก็พิมพ์มาพูดคุยกันบ้างนะครับและใครเป็นกลุ่มนี้เนี่ยก็มาบอกกันหน่อยนะครับแล้วก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับว่าในเดือน ของ ถัดไปนะครับก็คือมีการยกเลิกสิทธิ์ในกลุ่มคนหลายกลุ่มคนเลยนะครับยกเลิกสิทธิ์บัตรสวัสดิการนะครับในเดือนกรกฎาเนี่ยก็อยากให้คุณไปดูคลิปเหล่านั้นหลังวิดีโอนี้ผมจะใส่เอาไว้ให้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากทุกท่านสำหรับ6ข้อนี้ถ้าคุณผ่านครบครับก็รับ200บาทโอนเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนได้เลยครับ สงสัยในส่วนไหนพิมพ์มาสอบถามกันได้ของท่านที่ตามรับชมและเจอกันใหม่คลิปต่อไป